คนเมืองนี้สมควรแล้วมิลลี่ในระหว่างที่ฉันโศกเศร้าที่เสียสุนัขพวกเขากลับเฉลิมฉลองวันนี้ มิลลี่เข้าใจว่าแม่มดฟิลลี่เสียใจเรื่องสุนัขของนางมาก และนางก็อยู่ตัวคนเดียวมาตลอดหลายปีนี้ มิลลี่โอบกอดลูกสุนัขตัวน้อยที่พยายามจะเล่นกับลูกกวาดเด้งดึงในจัตุรัส และนำมันไปให้แม่มด ฟิลลี่ดีใจเป็นอย่างมากเมื่อได้เห็นเจ้าลูกสุนัขเพราะมันดูเหมือนบ๊อบบี้สหายเก่าของนางเลย หัวใจของแม่มดอ่อนโยนลงเพราะนางรักสุนัขเป็นอย่างมาก ความร้ายกาจในตัวนางหายวับไป แม่มดพร้อมกับสุนัขตัวใหม่ของนางเปลี่ยนลูกกวาดทั้งหมดที่เด้งไปมาบนถนนให้กลับเป็นมนุษย์เหมือนเดิม เธอตั้งชื่อสุนัขสุดที่รักตัวนี้ว่าเจ้าลูกกวาดตั้งแต่นั้นมา